นะคะ
ใช่ค่ะ
ในเมื่อมีวันเด็ก
ก็ต้องมีวันครู
ถูกต้องตาม
นะคะตรงกับวันที่ 16 มกราคมนะคะจัดขึ้นเพื่อให้สังคมไทยนะคะได้ระลึกถึงความสำคัญของครูในฐานะผู้เสียสละและผู้ประกอบคุณงามความดี
ใช่ค่ะก็คือ ความเป็นครูเนี่ยก็สั่งสอนศิษย์คือไม่อย่างสมมุติว่า
เสียสละนะ
ใช่ค่ะแต่ว่าอย่างเราจบมาหรือทุกคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตก็ต้องมีครูและครูก็คือพระในบ้าน
แต่เด็กไทยน้อย
ที่เราบ้านนี้ไม่ใช่แล้วนะคะเพราะว่า
ใช่
ครูเนี่ยคนที่จะจบมาได้คือ
ต้องเรียนครูโดยตรงนะคะต้องเรียนสายครู
ใช่ เพราะว่าวิทยาของเด็กด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าใครที่เป็นครูเนี่ยจะต้องใจเย็นแล้วคือแบบ
แล้ว
เป็นคนที่เสียสละจริงๆอะค่ะ
ใช่ค่ะหนูได้เคยมีโอกาสได้เดินทางไปเกาหลีเนาะ
ค่ะ
พี่เชื่อไหม เป็นอาชีพอันดับหนึ่งของคนเกาหลีที่อยากเป็น
อืม
คือของเมืองไทยเนี่ยจะเป็นวิศวะ
ใช่ค่ะ
พยาบาลหมอมาก
ของเรามันตอนนั้นมันน้อย
ซึ่ง ใช่ที่จริงก็ หนูเห็นด้วยกับความคิดของเขานะคะเพราะว่า
ค่ะ
เสียเวลาในการที่ต้องไปหารายได้เสริมรายได้พิเศษนะคะก็
ใช่
มีเงินเดือนเป็นหลักเป็นฐานนะคะ
จะได้สอนศิษย์เนี่ยให้เต็มที่มารับ
สิทธิ์ มีสอนพิเศษเนาะ
ใช่ค่ะก็เลยทำให้ ในชั่วโมงเรียนเนี่ย ไม่ค่อยมีอะไรมาก
รักมรดกไทยค่ะ
ค่ะก็คือตรงกับ วันที่2 เมษาซึ่งเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จเรานั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ ผู้เป็นแบบอย่างในการบำเพ็ญพระ
สมัญญาเป็นเอกอัครราชวัฒนธรรมไทยนะคะ และวิสิทธศิลปินนะคะอันเลิศในทางศิลปะทรงเป็นเมธีทางวัฒนธรรมและทรงมีคุณูปการต่องานศิลปะวัฒนธรรมนะคะ
ค่ะถ้าอ่านตกบกพร่องไปบ้างก็ขออภัย
ค่ะ ใช่ขออภัยด้วยนะคะ <laughs> ซึ่งไม่ควรอย่างยิ่งค่ะแต่ว่าเราก็จะยินดีปรับปรุงกันนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
วันต่อไปเป็นวันสงกรานต์นะคะใกล้ถึงมาแล้วหนูอยากรู้นะเนี่ยถ้าเกิดอากาศยังเย็นอยู่เนี่ย
ใช่ ค่ะ ก็ดีค่ะ
จะเล่นกันยังไง
ดีนะคะพอเล่นเล่นแบบหนาวเย็น <laughs> อันตรายอันตรายค่ะน้องปุ้ม
หนูว่ามีปีนี้มีต้มน้ำร้อนมีต้มน้ำร้อนกันมีต้มน้ำร้อนขาย เอาน้ำอุ่นหนูว่าอันตรายน้อยกว่าไอ้นี่นะพี่น้ำแข็งอะหนูไปเล่นหนูเคยเจอเย็นไงมันก็จะอุ่นใช่ปะแต่ทีนี้น้ำแข็งอะพี่หนูเจอเขาเอาน้ำแข็งมือใส่
น้ำแข็ง
พอใกล้ละลายอะลืมไงลืมเอาออกหนูโดนทั้งก้อนอะพี่ดีหัวไม่แตก
อ่าฮะ หัวแตกไหมเอ่ย <laughs> แสดง
โดยเรียกวันที่ 13 เมษายนคือเป็นวันมหาสงกรานต์นะคะและถือเป็นวันครอบครัว
คือ ใช่ค่ะ
วันที่ 15
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราจะหามาให้นะคะว่า
ว่าปีนี้เป็นนางสงกรานต์ชื่ออะไร
ปีนี้นางสงกรานต์ชื่ออะไรและนางสงกรานต์เขาจะมีว่าจะหน้า
นะคะ ขวัญ
ค่ะ
นะคะซึ่ง ในปีนี้ของเราเนี่ยก็คืออยู่ในช่วงของเดือนพฤษภาคมนะคะ
ค่ะ ก็เป็นประเพณีโบราณนะคะเก่าแก่
ก็ ที่เก่าแก่นะคะที่จะทำขึ้นเพื่อเป็นการเสริมสร้างความเป็นสิริมงคลแก่เกษตรกรรมนะคะวันดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นวันเกษตรกรของเราด้วยนะคะ
ค่ะ
อีกทั้งเนี่ยเพื่อให้ผู้มีอาชีพทางเกษตรกรได้ระลึกถึงความสำคัญของการเกษตรโดยเฉพาะประชาชนทั่วไป จะได้ระลึกถึงความสำคัญของข้าวและธัญพืชที่มีคุณอเนกอนันต์ในการหล่อเลี้ยงชีวิตให้เติบโตสมบูรณ์ทั้งกายใจ และก็เหนือสิ่งอื่นใดนะคะน้องปุ้ม
ค่ะ
ที่ทรงมีพระราชกรณียกิจอันเป็นแบบอย่างทางด้านเกษตรนำให้มีใจมั่นในการประกอบอาชีพ
วันรักภาษาไทย
ค่ะว่าความหมายว่าคืออะไรบ้างคือให้อยากให้เยาวชนได้รู้ว่าแต่ละวันนั้นมันคืออะไรนะไม่ใช่ว่ารู้จักแต่ชื่ออย่างเดียวเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ รู้จักแต่ชื่อแล้วก็
กันค่ะ
สงกรานต์วันเราวันมหาสงกรานต์เราอยู่ทำงาน
ค่ะเราจะไม่ได้หยุดนะคะ
เราก็จะมาเล่นสงกรานต์กันอยู่ที่บางพระนี่เองนะคะ
<laughs> ค่ะ
สำหรับวันนี้ท่านใดนะคะอย่าลืมบ่ายโมง 13:30 น.นะคะ
ค่ะ
ท่านใดที่ดูเราอยู่